ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้ไปแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจไซเบอร์ค่ะตามราวีบีมาสี่กว่าปีอะ <laughs> คนเนี้ยคือคนแบบนี้เราจะปล่อยไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเป็นโรคจิตไปแล้วเขาควรจะต้องไปรักษาหาหมอไปหานักจิตวิทยาสงสารบุพการีที่เลี้ยงเขามาเฮ้ยมันทนไม่ได้แล้วคือเรื่องเนี้ย ยังไงทางกฎหมายต้องจัดการให้ละเพราะว่านี่มันคือเดือดร้อนแล้วก็เลยคิดว่าครั้งนี้มันยอมไม่ได้ละต่อให้เป็นแอคหลุมแอคดำแอคผีอะไรก็ตามจับได้ หาไม่ยากค่ะ ก็ไป แจ้งความเกี่ยวกับมี อืมจะเรียกเขาว่าเป็นแฟนคลับคงไม่ใช่แล้วค่ะก็คงเป็นคนที่ไม่ได้หวังดีต่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาก่อกวนเราทาง ไอ จี ของเรานะคะโดยการโพสต์ที่อยู่ว่าบีอยู่ที่ไหน หรือว่าโพสต์เลขที่บัตรประชาชนของบีลงในสื่อโซเชียลของบีในใน Instagram บี น้ำทิพย์ Official อะค่ะก็คือมันก็เลยทำให้ บีอะเหมือนตกเป็นเป้านิ่งที่แบบ อาจจะมีมิจฉาชีพหรือคนที่ไม่หวังดีประสงค์ร้ายกับบีเนี่ยเอาเลขที่บัตรประชาชนของบีหรือว่าที่อยู่ของบีมาทำร้ายบีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบีก็เลยทนไม่ไหวสำหรับ คนโรคจิตคนเนี้ยที่ชอบโพสต์อะไรแบบนี้ใน ไอ จี บีอะค่ะบีก็เลยไปฟ้องอ่าไปไปแจ้งความซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำมาแล้วแล้วบีก็เคยไปแจ้งความที่ปอทแล้วก็สถานีตำรวจครั้งแรกไปคนเดียวไม่เป็นข่าวก็คือไปเงียบๆกะจะแบบว่าหวังว่าน่าจะตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ไปเงียบๆแล้วก็เงียบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หมายถึงตัวเขาเงียบไปหรือว่าเรื่องเงียบไปเลย
ก็ทางสืบสวนเงียบไปค่ะ <laughs> อันนี้ก็พูดตรงๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งที่สองก็เลยไปกับทางทนายทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็มีพี่ผู้จัดการไปด้วยอันนี้คือครั้งที่สองที่ไปฟ้องไปไปแจ้งความกลางๆปีหกสามเนี่ยค่ะก็ครั้งที่สองก็เงียบไป <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครั้งที่สามนะคะไปปอทก็ไปไปด้วยตัวเองไม่มีนักข่าวไม่มีทีมงานไม่มีอะไรทั้งสิ้นเดินไปเนี่ยคนเดียวไปแจ้งความอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่คิดว่ามันมันก็นานแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจะเอาเรื่องกับคนโรคจิตคนนี้แต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาโพสต์มันไม่ถูกต้องแล้วเพราะมันเป็นการล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของบีและมันทำให้บีเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นอันตรายได้โดยการโพสต์ที่อยู่ของบีว่าบีอยู่คอนโดอะไรเลขที่บัตรประชาชนบีอะไรอะไรอย่างเงี้ยโพสต์มาเป็นตัวเลขแบบก็ถูกอ่ะ ก็ตรงๆเลยก็ไม่รู้ว่ารู้มาได้ไงนะคะมันก็อาจจะมีแบบ เวลาบีไปเช็คอินสนามบินหรือเปล่าแล้วเขาอะใช้กล้องแบบตัวใหญ่ไงอาจจะถ่ายแล้วก็เอามาซูมแล้วก็เขียนได้อะไรอย่างเงี้ยบีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเห็นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าครั้งนี้มันยอมไม่ได้ละซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ได้มีนักข่าวหรืออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บีได้โพสต์ลง ไอ จี ของตัวเองแล้วว่า เฮ้ยมันทนไม่ได้แล้วคือเรื่องนี้ ยังไงทางกฎหมายต้องจัดการให้ละเพราะว่านี่มันคือเดือดร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบียังไม่เคยเจอแต่บีคาดว่าน่าจะเป็นคนนี้เพราะว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาเคยหลุดออกมา แต่ว่า เราอยากจะจับให้ได้คาหนังคาเขาอะค่ะ ซึ่งครั้งนี้ทางทาง เจ้าหน้าที่ทางไซเบอร์เนี่ยค่ะ ก็บอกว่า จับได้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องจับได้ เพราะว่าเขาเคยทำคดีอะไรแบบนี้มาแล้ว ต่อให้เป็นแอคหลุม แอคดำ แอคผีอะไรก็ตามจับได้
หาง่ายหาไม่ยาก
หาไม่ยากค่ะ ตามราวีบีมาสี่กว่าปีอะ
ก็คือคนนี้คน
<laughs> คนเนี้ยตั้งแต่ด่าเรื่องชีสเค้กก็คือคนนี้เลยค่ะ แล้วบีเชื่อว่าไม่ได้มีคนเดียวด้วย น่าจะมีประมาณ สองสาม คน ยังไงก็จะจับให้หมดเลยค่ะ ทีเดียวเลย จบ เอาให้จบเลยค่ะ ถ้าเจอหน้าเหรอคะ อยากให้ไปรักษาตัวค่ะ สงสารพ่อแม่ที่เลี้ยงมานะคะ คือวันๆไม่ได้คิดอะไรหมกมุ่นเหมือนคนแบบเหมือนพวกโรคจิตอะ เคยเขียนไปบอกเขาว่าเนี่ยทำตัวแบบเนี้ยไม่ต่างอะไรจากพวกหนังโรคจิตที่มันแบบ
stalker
เออพวกแบบโรคจิตฆาตกรรมแบบน่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้น้องทำให้พี่รู้สึกว่าน้องเป็นแบบนั้นไปแล้ว เคยเขียนกับเขาแบบนี้เลยนะ เขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเขาเขียนมาเดิมแบบ copy paste เหมือนเดิม คือข้อความเดิมๆซ้ำๆซากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกแบบ ยิ่งคุยก็ยิ่งแบบ
ไม่ได้แล้ว
negative อะแล้วก็จริงๆมันไม่ได้ทำให้บีรู้สึก แบบอะไรนะคะ แต่บีแค่รู้สึกว่าเฮ้ย คือคนแบบนี้เราจะปล่อยไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะ เป็นโรคจิตไปแล้ว เขาควรจะต้องไปรักษาหาหมอไปหานักจิตวิทยาไปรักษาตัว แล้วก็สงสารบุพการีที่เลี้ยงเขามา เพราะว่าถ้าเกิดเขามาทำตัวไร้สาระแบบนี้ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่โอเคอะในยุคนี้มันควรจะต้องแบบ เป็นคนที่มีคุณภาพได้แล้วอะที่ไม่ใช่แบบมาเบียดเบียนคนอื่นมาทำร้ายคนอื่นเลยแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราจับได้หรือเป็นเคสที่ตัวอย่างอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้สำหรับคนที่หมกมุ่นในโลกโซเชียลแล้วก็ทำให้สังคมมันไม่น่าอยู่ เพราะพวกเขาเนี่ย ให้เขาได้รู้สึกกลัวกันบ้างว่าเฮ้ยโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่อะไรที่แบบคุณจะมาโพสต์ด่าหรือว่าใครหรือว่า
เอาเรื่องส่วนตัว
มาเออเอาเรื่องส่วนตัวของใครมามาโพธนาให้คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมารยาทอะค่ะอืมและอยากจะบอกว่า แอคหลุมยังไงก็จับได้ค่ะอืมค่ะ คือเบียร์เป็นคนใจดีอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ให้อภัยคนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเกิดจับได้แล้วเขาแบบรู้สึกผิดชอบชั่วดีสำนึกได้อะไรอย่างเงี้ยบีก็จะดีใจกับเขาด้วยค่ะ ตอนนี้หายไปเลยนะคะ ตั้งแต่เป็นข่าวก็คือหายก็คงกลัว แต่ว่าหายไปก็ไม่มีผลละค่ะเพราะว่ามันเยอะมากที่เขาเขียนมา ไอ พี พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ค่ะ
เร็วๆนี้เนาะ